เนืออำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ จัดกีฬาต้านภัย ยาเสพติด ปู่ลาลีกคัพ ครั้งที่ 1 นายจิรวัฒน์มณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดงานนายถาวรบุญวิเศษ ประธานมูลนิธิปู่ลาพารวยกล่าววัตถุประสงค์การจัดกีฬาต้านภัย ยาเสพติดปู่ลาลีกคัพครั้งที่ 1 ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลกันจุตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ ชมรมฟุตบอลจังหวัดเพชรบูรณ์ ชมรมฟุตบอลตำบลกันจุกลุ่มเด็ก และเยาวชนในพื้นที่ และผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆ ได้ร่วมกันจัดฟุตบอล 7 คนต้านภัยยาเสพติด ปู่ลาลีกคัพครั้งที่ 1 เพื่อให้เด็กและเยาวชน ในพื้นที่ข้างเคียงห่างไกลยาเสพติด ที่สนามโรงเรียนบ้านซับบอนตำบลกันจุอำเภอสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ สนับสนุนข่าว โดยนายบุญเลิศพุทธเจริญเจ้าของไร่มะขามหวานชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ ร้านแจ็คไดนาโมแอร์ตรงข้ามวิทยาลัยการอาชีพภาคเหนือ บ้านราหุนอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์โทร 0855385100 082ถึง9469ถึง330 ข้อมูลข่าวจิรพัฒน์บวรกุล แดงบึงสามพันผู้สื่อข่าวเพชรบูรณ์ทวัฒน์ศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์รอเรือนอนในทันทคาตรายงาน